นักกีฬาครับตัวจริงลงสนามเลยนะครับเป็นแมตช์ที่2แล้วครับเราจะไม่เดินลงสนามแล้วนะ เอาละนักกีฬา5ผู้เล่นคนแรกลงสนามได้เลยนะครับทั้งสองทีมเลยนะครับ
ครับเรียนเชิญนะฮะทั้งสองทีมครับสู่สนามเลยนะฮะ เราเข้าสู่ครับอีนะฮะ พร้อมนะฮะ5 คนเล่น4 ประตู 1ใช่ไหมจ๊ะ
นักกีฬา5คนแรกก็ลงสนามเลยครับ5คนแรกนะลงสนามได้เลยนะครับ วัดกระทุ่มเสือปลาพร้อมแล้วกฤตศิลป์ลงสนามเลยครับ เพราะว่าเวลาเราจำกัดนะ
พร้อมนะนักกีฬา
เอาละ5คนแรกลงสนามเลยครับ5คนแรกของกฤตศิลป์วิทยานะ
ครับเดินลงสนามให้ลูก5 คนมา
โอเคนะไม่เป็นไรครับ
พร้อม นักกีฬาทั้งหมดแถวตรง เอาพร้อมทำความเคารพ
เอาละถือมือด้วยนะนักกีฬาสองทีมเลยนะแม่จับมือจับไม้จับมือกันนะ โอ้โหวัดกระทุ่มนี่โอ้โหมาดูไซส์ครับ แม่คัดมานี่ประมาณ9 ขวบนะ แต่ว่าอนาคตไกลเลยครับวัดกระทุ่มนี่
เอาสีแดงมาคนหนึ่งครับ เลือกเล่นเหลือจะเลือก เอามาเสี่ยงทายก่อน ออกเหลืองเหลืองได้เล่นก่อนลงได้ การเล่นฟุตบอลก่อน
เกมเริ่มขึ้นแล้วนะของกฤตศิลป์วิทยาตัดได้จังหวะนี้แรงมาหนึ่งแรงมาสองแรงมาสามโอ้โหแม่โอ้โหเริ่มเกมมาก็จะเอาเลยนะของกฤตศิลป์นะ มาใหม่จังหวะนี้ด้านของ ออกข้างสนามไปนะ มาใหม่ด้านของ ทางด้านของกฤตศิลป์วิทยาตัดได้จังหวะนี้ แล้วก็ตัดมาจังหวะนี้นี่ทางด้านของ วัดกระทุ่มเสือปลาเจ้าแหวจังหวะนี้สารปล่อยเล่นต่อไปด้านของกฤตศิลป์โอ้โหมาสเต็ปเท้าขวาไหลมาจังหวะนี้ริมเส้นแล้วก็ต่อกลับมาจังหวะนี้กดด้วยขวาท้าต่อไปโอ้โหไม่ได้ประตูจังหวะนี้ เป็นบอลของทางด้าน กฤตศิลป์วิทยา เล่นแล้วจังหวะนี้นะของวัดกระทุ่มเสือปลายตัวเล็กจังหวะนี้แต่เข้าไม่มาแล้ววัดกระทุ่มมาแล้ววัดกระทุ่มแหวกยาวๆจังหวะนี้ เลยไปถึงลูกสามประตูของกฤตศิลป์วิทยา ไหลมาจังหวะนี้ด้านของกฤตศิลป์มาแล้วไหลขวาแล้วก็โล่งๆแล้วก็ไม่เข้าครับโอ้โห มา อีกทีหนึ่งแล้วก็เรียบร้อย โอ้โห มา
ครับขอชื่นชมนะการประสานงานของทีมนะ จับบอลโยกซ้ายย้ายไปขวาแล้วก็ส่งให้ผู้ยิง มือยิงก็ถือชื่นวง
มากระทุบเสือปลาแหวกมาแล้วเป็นกลางคนเดียวจะไปไหมจังหวะนี้เพื่อนไม่เติมจังหวะนี้โอ้แล้วโดนตัดไปจังหวะนี้หน้าของกิตศิลป์วิทยากิตศิลป์ติดวัดกระทุ่มติดกิตศิลป์ว่าไงจังหวะนี้แหวกหนึ่งแหวกสองแล้วก็ยังได้อยู่หน้าของกิตศิลป์วิทยาติดทางของวัดกระทุ่มกิตศิลป์เข้าขวาแล้วจังหวะนี้17ตักมาจังหวะนี้ออกหลังประตูไปเป็นลูกความจากประตูขึ้นมา มาใหม่ทางด้านของ กิตศิลป์วิทยาตัดไว้ได้จังหวะนี้ ดึงออกมาซ้ายซ้ายขยกมาริมเส้นจังหวะนี้ ทางด้านของวัดกระทุ่มเสือบ้าวัดกระทุ่มทางด้านของกิตศิลป์ จังหวะนี้หมายเลข7 7ริมซ้ายซ้ายขยกเข้าขวาก็ไม่ขวาจังหวะนี้เซฟไม่ได้ของตู โอ้โหตัวนิดเดียวแต่เหนียวเหลือเกินนะ เป็นบอลของทางด้าน วัดกระทุ่มเสือป่าจะสวนแล้วนะจะสวนแล้วจะสวนแล้วสวนแล้วจังหวะนี้จับไม่อยู่มาเสียดายเป็นบอลของราชกิตศิลป์วิทยา มาใหม่จังหวะนี้โดนที่ออกไปเป็นบอลของกิตศิลป์ มาใหม่ เดี๋ยวเน็ตไทยเพื่อนหลุดนะเน็ตไทยเพื่อนหลุด สักครู่เดียว จังหวะนี้ออกหลังประตูไปเลยนะ แต่ลูกบอลจากประตูขึ้นมาของร่างวัดกระทุ่มเสือบ้า วัดกระทุ่มวางยาวมาจังหวะนี้บอลเด้งหนึ่งทีติดทางด้านของกิตศิลป์วิทยาไหลมาซ้ายจังหวะนี้ ยกเข้ากว้างมากิตศิลป์17กดด้วยขวาจังหวะนี้เรียบร้อย โอ้โหนี่นะไซส์มันผิดกันนะ แต่ว่าตามอายุนะอายุ11 ปีนะ
ครับก็ขอชื่นชมนะฮะ การประสานงานของทีมนะการ แหวกลูกฟุตบอลเข้าไปยิงนะนี่ก็คือเบสิกทักษะของน้องๆนะ
มาแบบนั้นของวัดกระทุ่มมาไหลมาจังหวะนี้ริมเส้นเข้าซ้ายจังหวะนี้หมายเลข8แหวกมาถึงด้านผู้รักษาประตูของกฤษศิลป์วิทยา มาใหม่ด้านของริมเส้นฝั่งซ้ายสายขยกมาซ้ายสายขยับเด้งไหลมาจังหวะนี้ติดทางด้านของกฤษศิลป์ติดวัดกระทุ่มวัดกระทุ่มมาแล้วจังหวะนี้วัดกระทุ่มแหวกมาหนึ่งกฤษศิลป์วิทยากฤษศิลป์ดึงออกซ้ายมาจังหวะนี้หมายเลข8ขยับเด้งหลอกไหลเข้ากลางมากดด้วยขวาจังหวะนี้ออกหลังประตูไป มากันต่อจังหวะนี้แล้วกลางมาติดด้านของ วัดกระทุ่มเสือปลาจังหวะนี้จะแหวกติดด้านของกิตศิลป์มาอีกแล้วติดวัดกระทุ่มจังหวะนี้โดนกิตศิลป์ออกไปเป็นลูกคว้างจากประตูขึ้นมาของทางด้านวัดกระทุ่มเสือปลาทัดบอลออกไปนะเป็นลูกคว้างจากประตู ให้เป็นลูก คอร์เนอร์จังหวะนี้กดด้วยขวาจังหวะนี้ผ่านเสาประตูออกไปนะ เป็นบอลของวัดกระทุ่มเสือปลา มาใหม่แล้วก็คว้างเจ้ามาจังหวะนี้แล้วก็ ออกข้างสนามไปนะ เป็นบอลของด้าน วัดกระทุ่มเสือปลาจังหวะนี้นะแล้วก็ ดึงไหลมาด้านของเซนเตอร์วัดกระทุ่มดึงออกมาที่ด้านของกิตศิลป์ที่ด้านของวัดกระทุ่มยังได้อยู่ตลอดจังหวะนี้โดนกิตศิลป์แยกไป ถึงลูกสาประตูแล้วก็จะสวนไวจังหวะนี้ด้านของกิตศิลป์ตัดได้ติดวัดกระทุ่มล้มลูกคุกคานจังหวะนี้มาแล้วนี่คือกิตศิลป์วิทยาหมายเลข10ไหลมาจังหวะนี้ไหลขวาแล้วก็หมายเลข8โล่งๆแล้วก็เรียบร้อย โอ้กิตศิลป์จะเปลี่ยนยกชุดครับกิตศิลป์นะจะเปลี่ยนยกชุดนะ นี่โค้ชจะเปลี่ยนยกชุดเลยนะ หลังจากสกอร์นำไปที่3-0นะ มานี่แล้วตอนนี้นะลูก